สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้ก็จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการบล็อกแชท Line กันนะครับ ก็จะเป็นแนะนำวิธีการล่าสุดนะครับ โดยที่ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Line ที่อยู่บนมือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Line บนมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการไปยังแชทนะครับ ที่เราจะต้องการบล็อกกันนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็น แชทแชทนี้กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของ แท็บเมนูการตั้งค่านะครับ ที่เป็นขีดสามขีดนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในส่วนของหน้าการตั้งค่านะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เรา สังเกตในส่วนของเมนูที่เป็นด้านบนนะครับ ก็จะมีสามเมนูให้เลือกกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบล็อกนะครับ ซึ่งอยู่ด้านขวาสุด กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของเมนูบล็อกกันนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการบล็อกแชท Line ในส่วนของแชทแชทนี้ไปนะครับ เมื่อเราบล็อกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะแสดงเป็น สีขาวๆแบบนี้นะครับ โดยที่ในเมนูนะครับ ก็จะเขียนว่าปลดบล็อกนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะมาปลดบล็อก ของแชทแชทนี้ที่ตรงนี้กันได้นะครับ ก็สังเกตได้ตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ ก็จะมีในส่วนของรายละเอียดซึ่งแจ้งให้ทราบอยู่กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าในส่วนของถ้าเราบล็อก เสร็จเรียบร้อยครับ จะเมนูในส่วนของรายชื่อบล็อกนะครับ จะไปอยู่ตรงไหนกันบ้างกันนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของหน้า โฮมของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าแรกแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราไปเลือกในส่วนของเมนูที่เป็นการตั้งค่านะครับ ซึ่งเป็นขีดสามขีดกันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ เลื่อนลงไปด้านล่างๆกันนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนลงมาด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรา ไปเลือกในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพื่อนนะครับ ก็สังเกตได้ตามที่ลูกศรชี้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกเมนูเพื่อนกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกเมนูเพื่อนกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้ามายังส่วนของหน้าเพื่อนกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบัญชีที่ถูกบล็อก กันนะครับ ก็จะสังเกตได้ตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนของบัญชีที่ถูกบล็อกกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของบัญชีที่ถูกบล็อกกันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของบัญชีที่ ถูกเราบล็อกไปกันนะครับ ก็ในส่วนหน้านี้นะครับ ก็จะแสดงในส่วนของบัญชีที่ ถูกเราบล็อกทั้งหมดนะครับ ก็จะมาแสดงในส่วนของหน้านี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปแนะนำวิธีการบล็อกแชท Line นะครับ และวิธีการดูว่า กรณีที่เราบล็อกแชท Line ไปแล้วจะไปอยู่ที่หน้าไหนก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ